มาพี่
ประกบเรือ
มาพี่มาพี่มาพี่ ทำหนี มาคุยกันนะ บอกมาพี่ เฮ้ย เอามาเอามา เอามาเลยถ้าอย่างเงี้ยเอามาเลย เอามา เดี๋ยวนี้ต่อหน้าต่อตาดิ ไปเอามาไปเอามา ไป
ดูแลทั้งคนเลยครับเรื่องเลย
ก็นั่นแหละก็บอกว่าอยู่บนเรื่องเชื่อม
ก็ดูแลครับเขามาดูแลแหละผมใส่ผมเป็นนายจ้างคนนะครับ
เข้าใจต้องดูแลเรือกำลังจะบอกว่าเรือเนี่ยมันมีกี่ตันกี่เมตร
ผมบ่จักอันนี้พูดแต่ว่าดูแลคนว่าเขา
เดี๋ยวเขาจะบอกให้ท่านทราบ
มันบอกผมบ่เป็นเจ้าของครับ
เอางั้นก็ควบคุมตัวไปงั้นไม่เป็นไรเชิญ
ควบคุมเรื่องอะไรล่ะครับข้อหาอะไร
แล้วก็หา นี่แหละดูแลคนพวกนี้แหละ
ผมไม่ได้ผมอยู่มุกดาหารเมื่อกี้โทรท่านโทรตามผม
เออ ไม่ใช่
แล้วผมมา แล้วโอ้ดูแลคน
เออ
50 กิโลจะดูแลยังไงดูแบบไหนท่านเชิญผมมาแล้วท่านจะบอกว่าผมดูแลอย่างนี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มันไม่ถูกเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ก็นั่นแหละท่านโทรตามผมบอกให้ผมมาด่วนมาด่วนมาพอมาแล้วจะมาแจ้งเขาผมดูแล
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไอ้พวกนี้มันนั่นแหละไม่เป็นไร
ผมถ่ายคลิปไว้หมดครับไม่เป็นไรมีพูดตั้งแต่
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วแต่ครับ
เริ่มต้นเลย
ไป
ไม่เป็นไรครับมีทุกคลิป
ปฏิเสธก็ปฏิเสธ
ก็ปฏิเสธครับปฏิเสธอยู่แล้วครับ
ไม่เป็นไร
ทุกคนปฏิเสธอยู่แล้วครับรอตรงนั้นครับผมถึงบอกแล้วทุกคนปฏิเสธรอทนายความมา
ไป เชิญเชิญ
ครับเอ้า
งั้นพวกไอ้ยักษ์
พูดตามหลักความจริงเชิญผมมาไม่งั้นผมก็จะไม่มาหรอก เชิญผมมาแล้วเชิญมาแล้วก็มาพูดแบบนี้เดี๋ยวค่อยไปคุยกันครับ
ไป ส่วนคนงานอีก5 คนลาวล้วน คนงาน5 คนลาวล้วนเดี๋ยวจัดหางานมารอ นะ เดี๋ยวจุดจัดหางานมารอ คนงาน5 คน เป็นลาวล้วนเดี๋ยวตม.นะตม.รับไป5 คนทำงานเดี๋ยวจัดหางานรับไป เครื่อง โรงงานรับไปเดี๋ยว อุตสาหกรรมมา รับไปคนละอันกัน2 อัน ผมไปรองผอ.รมน.จังหวัด นะวันนี้ มาส่วนที่กำลังให้ก็เลยบอกเอางั้นเอาไปคนละข้อหาข้อหาของใครรับตรงนั้นไป ฝ่ายปกครอง ก็จะต้องบอกทางผู้ใหญ่กำนันมาดูว่าเนี่ยมันที่ของตัวเองหรือเปล่าเนี่ยมันที่ชายตลิ่งตัวเองหรือเปล่า ถูกไหมแล้วเขตบ้านใคร แล้วทำไมไม่มาดู ไม่มาแนะนำเขา ถูกไหมผู้ใหญ่กำนันอยู่เนี่ยจ้างไว้ทำไม ก็จ้างไว้เพื่อดูแลเขตแดน ถูกไหม ก็ไล่มันมาณวันนี้ ผมจะทำเคสนี้ให้เป็นเคสตัวอย่าง
คือได้รับการร้องเรียนมานานแล้ว
โอ้นานแล้วครับ
แต่ไม่มีหน่วยงานไหน
ไม่มีใครสนใจ ไม่มีหน่วยงานไหนสนใจแม้กระทั่งมันห่างจาก ไอ้ สถานีของ ตำรวจของใครต่อใครถามว่ากี่เม็ดมองไปหนังกระติกยิงกันถึงหัวแตก นะมันจะไป ยังไงล่ะคือถ้ามันก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนี่ยเราก็โอเคไอ้นี่มันไม่ได้ก้ำกึ่งมันติดบ้านเรา แล้วก็ใช้แผนที่ปัจจุบันที่ใช้กันอยู่เนี่ยก็ชี้จุดให้ดูว่าใช่จุดแดงๆไหม นะครับ ก็ยินยอมพร้อมใจกันณจุดนั้นบอกโอเคถ้างั้นก็บอกเอางั้นก็เอาเรือเข้าฝั่ง นะครับเมื่อวานก็สนธิกำลังไปหลายหน่วย นะครับมีกรมน.มีกองกำลังเป็นเจ้าภาพนะครับก็มีนรข.มีตม.มีจัดหางานมีเจ้าท่ามีปกครอง มีตำรวจโรงพัก คุณบอกว่าคุณดูดนำเข้า คุณก็ไปดูดนำเข้ามาที่
นั่นคือต้อง อยู่นอกเขตของ
คุณต้องอยู่นอกประเทศไทยอ่ะนอกเขตเขตแดนประเทศไทยออกไปเนี่ยคุณจะดูดอะไรยังไงก็ไม่ได้สนใจอะไรกันว่าไปเพราะว่ากระบวนการนำเข้ามันก็อีกเรื่องหนึ่ง ถูกไหมขออนุญาตนำเข้ากับศุลกากรก็ไปต้องสำแดงที่มาของผมซื้อมือถืออันหนึ่งผมยังต้องแสดงใบอินวอยเลยคุณนำหินมาเป็นตันๆคุณไม่แสดงได้ไง ถูกไหมมันก็ต้องมีใบอนุญาตนำเข้าเข้ามาแต่ที่ผ่านมามันมีไหมมันไม่มีอ่ะ ก็คือรับกันดิบๆขึ้นมาหรอกมันไม่ใช่อ่ะนะต้องบอกว่า มันไม่ถูกต้อง
ทีนี้นอกจากเคสนี้แล้วต่อไปจะมีเคสต่อไปจะต้องรู้ไปตรวจสอบอีกไหม
ก็ คืออย่างนี้ครับ คือมันเนี่ย นำเข้าเลยทุกทั้งเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้งครั้งละ30 วัน ถามว่ามันจะไปตรวจยังไงหมดมันมีหน่วยงานไหนจะไปนั่งเฝ้ามัน นอกจากการนำเข้าไอ้ของที่ใต้ทรายใต้หินเนี่ยมีอะไรหิ้วกันมาหรือเปล่าไม่รู้